เหนือสุข เหนือทุกข์ หมายความว่าฝึกตนมาดีแล้ว จนสุขไม่สามารถทำให้ลุ่มหลงได้ และทุกข์ไม่สามารถทำให้ฟูมฟายเป็นวักเป็นเวรได้ มีสุขก็รับสุขด้วยสติปัญญา ไม่ปล่อยใจหลงสุข มีทุกข์เวียนมาก็รับทุกข์ด้วยสติปัญญาอดทน มีสติแก้ไขปัญหา รักษาใจให้เบิกบาน ไม่ปล่อยใจฟูมฟายกับทุกข์ นั้นคือผู้เจริญธรรม เหนือสุขเหนือทุกข์ อิสระเบิกบาน